ก็ต้องเป็นห้องเรียนที่เปิดโอกาสนะครับให้ทุกคนให้นักเรียนนะครับได้แสดงความคิดเห็นนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างเต็มที่ตามศักยภาพที่เขามีนะครับ แล้วก็กิจกรรมโดยส่วนใหญ่ก็จัดรูปแบบแบบ Active Learning ครับให้เด็กได้มีการหาคำตอบคิดเองค้นหาเองตั้งสมมติฐานเองสรุปผลเองเชื่อมโยงความรู้ในชีวิตประจำวันเองนะครับจนเขาเกิดการตกผลึกและนำไปใช้ได้จริงครับครูเนี่ยเปลี่ยนจากการสอนมาเป็นโค้ชให้กับเด็กตั้งคำถามให้นักเรียนได้รู้จักคิดแล้วก็ให้นักเรียนได้อภิปรายกันเยอะๆครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมวิชาฟิสิกส์นะครับใน part ของของไหลในส่วนของกิจกรรม เรื่องของไหลเนี่ยนักเรียนจะได้หาความหนืดของของไหลนะครับในส่วนของน้ำมันความหนืดเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อการขึ้นตัวขึ้นรูปของสบู่ที่เราจัดกิจกรรมในภาพ STEM นะครับของโรงเรียนรูปแบบการสอนก็เน้นก็เป็นวิทย์นะครับเป็น STEM นะครับเป็นบูรณาการเข้ากับสาขาวิชาอื่นด้วยของผมจะเป็นฟิสิกส์นะครับในส่วนของการหาความหนืดในส่วนของเคมีก็จะเป็นการขึ้นรูป saponification นะครับและในส่วนของชีวะก็จะเป็นสารชีวโมเลกุลพวกน้ำมันอิ่มตัวไม่อิ่มตัวลักษณะนี้ครับเป็นตัวอย่าง
เทียบเส้นตรงที่มันเดินค่ะ ที่มันเดินค่ะ เทียบเส้นดู
เราจะมีการตกเนี่ยที่จะช้าที่ว่าน้ำมันที่ใช้แล้วจากโรงอาหารก็จะตกเร็วกว่าที่ยังไม่ใช้จากโรงอาหารค่ะ
มันทำให้หนูได้เรียนรู้การทำงานเป็นระบบ การทำงานเป็นทีม แล้วก็การวางแผนงาน รวมไปถึงการกำหนดเป้าหมายในการทำงานค่ะ และสำคัญที่สุดสำหรับตัวหนูนะคะ คือการนำเสนองานในรูปแบบต่างๆ ค่ะ หนูเป็นคนที่กลัวการนำเสนองานค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดทำให้หนูเชี่ยวชาญมากขึ้นในการนำเสนองานค่ะ และก็หนูจะพัฒนาต่อไปค่ะ
เมื่อก่อนหนูเป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียว เพราะว่าเราสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอใคร งานออกมาตรงตามที่เราต้องการ แต่ว่าพอเราได้ทำงานเป็นทีม เราได้เห็นถึงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันและกัน การรับผิดชอบร่วมกัน การแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่มันผิดพลาด ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะมีการทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าหลังจากนั้นด้วยความที่มันต้องรับผิดชอบร่วมกันทำให้เราสามารถที่จะหันกลับมาคืนดีกันได้ เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของเพื่อนที่รวดเร็วมากเลยค่ะ พอเราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน พอเอาความคิดเห็นต่างๆ มารวมกัน สิ่งที่หนูได้ก็คือชิ้นงานที่มันพัฒนาแล้วก็ดีกว่าทำคนเดียวมากเลยค่ะ
ก็นักเรียนได้ฝึกคิดครับนักเรียนได้ฝึกคิดค้นหาคำตอบค้นหาข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนการนำเสนอหน้าชั้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็การตกผลึกความรู้ผ่านกระบวนการกิจกรรม Active Learning ครับ ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างเวลานำเสนอข้อมูลนะครับ บางทีนักเรียนใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ผมก็จะให้เอา Facebook เนี่ยสร้างเป็นกลุ่มขึ้นมา แล้วให้นักเรียนอัพขึ้นไป Facebook ให้นำเสนอหน้าชั้นอย่างนั้นเลยนะครับ คือเขามีการถ่ายวิดีโอ เขามีการถ่ายภาพ แล้วอัพขึ้นไปทันทีนะครับ แล้วมันจะทำให้เราใช้เวลาได้สั้นลง ประสิทธิภาพในการเรียนการสอนก็ก็ดีขึ้นนะครับ ซึ่งนักเรียนทุกคนก็มี Facebook อยู่แล้ว เราก็จะมีการให้โจทย์นะครับให้นักเรียนคิดฝึกหาคำตอบ ฝึกค้นข้อมูล จนสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้น เขาสามารถที่จะแลกเปลี่ยนไอเดียกับเพื่อนนะครับเขาเขากล้าที่จะเสนอความคิดเห็นกับเพื่อน ผลสัมฤทธิ์จากการประเมินผลนะครับก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนักเรียนสามารถที่ทำข้อสอบได้ ข้อสอบส่วนใหญ่ก็เป็นข้อสอบแนวแนวเปิดปลายเปิดนะครับเป็นข้อสอบวัดระดับความคิด ระดับการคิดวิเคราะห์ นักเรียนทำได้เยอะขึ้นกว่าแต่เดิม